สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามแลงๆ เนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเข่งก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแลงเนาะ นั่นก็คือหมกปลาพี่น้อง แล้วก็ก่อนสิไปหมกปลาเนาะ สาวเข่งก็สิได้ล้างผักบั่วให้ยายเนาะพี่น้อง เพิ่นไปซื้อผักบั่วมาเนาะ 1 กิโลพี่น้อง เพิ่นสิคั้นส้มผักเนาะ หรือว่าผักดองหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นก็ให้สาวเข่งตัดฮากออกให้ ให้ล้างให้ เพิ่นสิคั้นเองเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิได้ล้างผักให้เพิ่นแล้วจั่งสิหมกปลาเนาะพี่น้อง หมกปลากะสาวเข่งบ่ได้ปรุงเนาะ ให้แม่ปรุงพี่น้อง ย้านสาวเข่งเฮ็ดบ่แซ่บเนาะพี่น้อง ก็ย้านแบบ ย้านมันเค็มมันจางอีหยังหั้นแหละ ให้แม่เพิ่นเฮ็ดดีกว่าเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็สิไปหมกกับแม่แหละพี่น้อง หรือว่าเฮ็ดกินรวมเนาะพี่น้อง มื้อนี้มียาย มีสาวเข่ง แล้วก็มีแม่เฮ็ดกินนำกันสามคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวเข่งก็ได้ล้างถ้วยแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็นึ่งข้าวแล้ว นึ่งข้าวแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันสุกพี่น้อง ก็คือค้างหดข้าวขึ้นอะไรเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อพี่น้อง ก่อนจะไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะบัดนี้ สาวเข่งก็สิมาเฮ็ดผักให้ยายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้เอาฮากผักออกให้แหน่ เพิ่นสิคั้นส้มผักเองเนาะพี่น้อง เพิ่นสิคั้นส้มผักไว้ใส่มื้อบุญนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นก็เป็นมื้อตั้งบุญบ้านสาวเข่งเนาะ บุญก็เป็นบุญบ้านซื่อๆ บุญบ้านแบบว่าที่ไปใส่บาตร บ่ได้อยู่ในวัดหั้นเด้พี่น้อง เป็นบุญหลังบ้านเนาะ บุญหลักบ้านนี่แหละเนาะ สาวเข่งก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องว่าเพิ่นเอิ้นหลักบ้านหรือหลังบ้านเนาะ สาวเข่งก็สิมาเอาอันนี้ออกพี่น้อง เอาฮากผักบั่วออกเนาะ เพิ่นก็ได้ซื้อประมาณโลหนึ่งพี่น้อง โลละ 40 บาท หรือว่า 10,000 กีบนี่แหละเนาะ บ่ 10,000 ก็ประมาณ 12 นี่แหละพี่น้อง สาวเข่งก็สิมาเอาฮากออกเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สาวเข่งสิมาเอาอันนี้ออกนี่แหละพี่น้อง เสียงก็สิดังๆ แหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮือนข้างเพิ่นกบไม้เนาะ สิคั้นส้มผักพี่น้อง เอาออกแบบนี้เนาะ งัวก็ยังบ่ได้ไปไล่เนาะพี่น้อง คือสิแม่นน้องชายสาวเข่งไปไล่แหละเนาะ ผักบั่วก็บ่แม่นผักบั่วปลูกเองเนาะพี่น้อง ซื้อเพิ่นเนาะ แม่ใหญ่ซื้อ เพิ่นน่าสิคั้นใส่กับผักกาดมั้งพี่น้อง ก็บ่แน่ใจเนาะ ต้องถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นบอกแต่ว่าให้เด็ดผักบั่วให้ซื่อๆ เนาะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อตั้งบุญเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิได้ฆ่างัวหั้นแหละ บ่ฮู้ว่าเฮือนสาวเข่งสิได้หรือบ่เนาะ ก็เลยล้างแล้วลูบออก ได้หลายเติบแล้วเนาะ เอาฮากมันออกเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ อบอ้าวเนาะพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกสองสามมื้อเนาะ อบอ้าวแฮงๆ งามแท้ๆ พี่น้อง หมู่บ้านนี้ ฝากซื้อนำป้าเพิ่นไปตลาดคุมื้อเนาะ เพราะว่าเพิ่นขายเครื่องพี่น้องเอ้ย เสียงเลื่อยเพิ่น ก็มี FC ถามสาวเข่งเนาะว่าสาวเข่งได้เงินเดือนหรือยังเนาะพี่น้อง พินสาวเข่งก็ยังบ่มาซ้ำพี่น้องเอ้ย พินก็นานมาเนาะ 2 เดือนแล้วผ่านมายังพินบ่ได้อยู่พี่น้อง จักสิไปตกค้างอยู่ไสเนาะ สาวเข่งก็จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ได้แต่ถ้าเนาะ รอเวลา ยังบ่ทันได้เงินเดือนดอกพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบเลยเนาะ 1 กิโลก็ถือว่าหลายอยู่เด้อพี่น้อง สาวเข่งก็ยังบ่ได้ออกไปอัปเดตอันน้ำบาดาลอยู่นาเนาะพี่น้อง ก็มี FC ถามอีกคือกันเนาะว่าเป็นแนวใด น้ำออกหรือยังเนาะพี่น้อง ก็น้ำมันก็ออกแหละพี่น้อง ก็แฮงอยู่เนาะ ก็บ่ได้เจาะใหม่แหละเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าสิได้เจาะใหม่เนาะพี่น้อง ก็ลองใส่ไปเบิ่งคันว่าได้เนาะพี่น้อง น้ำก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง ก็บ่ได้เจาะใหม่ก็ดีคือกันเนาะ เพราะว่ามันจั่งสิได้ใกล้กับเถียงแน่นะพี่น้อง คันเจาะใหม่หา ย่านมันไกลเถียงเนาะ แล้วแล้วพี่น้อง ตอนนี้สาวเข่งก็ได้ล้างผักแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ยายเพิ่นก็สิคั่นส้มผักแล้วเนาะพี่น้อง
สบายดี
เพิ่นสิคั่นส้มผักเนาะพี่น้อง สาวเข่งก็ล้างให้เนาะ
เอ้ย
ต่อไปเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเฮ็ดเมนูหมกปลาพี่น้องบาดนี้เนาะ หลังจากที่สาวเข่งล้างอันนี้แล้วเนาะ ก็ยายเพิ่นสิคั่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ทุบๆ หัวมันแล้วเนาะ เพิ่นก็สิได้ตัดเลยพี่น้อง กะเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อพี่น้อง สาวเข่งสิหมกปลาบาดนี้เนาะ ตอนนี้เนาะพี่น้อง แม่สาวเข่งเพิ่นก็กำลังปรุงเนาะ
ปรุงก่อนเด้อ
ปลานิลพี่น้อง ปลานิลโลหนึ่งเนาะ น้อยเดียวเนาะ
ตำก็ได้ บ่ได้แหลก
ตำหยังแน่แม่นี่
ตำผักเทียม แล้วก็หัวจังไค พริก ข้าวเบื่อ
เครื่องปรุงมีแป้งนัว ปลาแดกเนาะพี่น้อง
ปลาแดก นิดหนึ่ง ใส่ปลาร้าลงไป
เอาใส่ในน้ำปลาแดก
ต่อไปก็เป็นปลาแดกเนาะพี่น้อง หมกนี่ได้อยู่ดอกประมาณสองสามหมกเนาะพี่น้อง หมกไว้ลงเพลมื้ออื่นเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาซี้นเนาะพี่น้อง จักสิได้ซี้นหรือบ่เนาะ ยังบ่แน่ใจคือกันพี่น้อง ก็เลยซื้อปลามาหมกเอาเนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาหมกกันเลยเนาะพี่น้อง บาดนี้ ตอนนี้เนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่มีผักอีตู่และก็ผักบั่วเนาะ เฮาก็สิมาหมกกันเลยบาดนี้ หมกปลานิลเนาะพี่น้อง ใส่จักตอนเนาะ
ใส่พอดีใส่ถ้วยโลด
ห้าตอน สี่ตอน ห้าตอน ปลาตัวน้อยเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาใส่ไว้ซี้เนาะ นี่พี่น้อง สอดไม้เข้าไปเนาะ นี่ หมกปลาสาวเข่งก็สิเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง ได้หมกหนึ่งแล้วเด้อ หมกที่สองเนาะบัดนี้
นี่เห็นเป็นจะงาม ต้องคือหมกเขาขาย
งามก็แกะออกคือเก่า ยังได้อีกสองหมก
เฮ็ดหมกหนึ่ง เฮ็ดสามอัน หมกหนึ่ง
เอามาไว้สิเนาะพี่น้อง หักขึ้นไปไว้สิเนาะ เออ ของแม่สาวเข่งเฮ็ดงาม งามก็อย่าแหละ
งามคือคนนี่แหละ
งามกับอะไรกันนะคือเก่า แกะออกคือเก่าลงมา บ่ซ้ำกัน บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เฮ็ดสามอัน
ดึงทางแหลมมันไว้พี่น้อง พี่น้อง ได้สองหมกแล้วจ้า
บ่ต้องใหญ่โพด
ปลานิลสองโตเลยค่ะ โตน้อยๆ เนาะ ใบตองอยากน้อยเลย ใบตองก็บ่อยากมีเนาะพี่น้อง อึดใบตอง ใบตองอยากน้อยโพดเนาะ
บอกบ่พอไปหาใหม่
นี่งามอยู่บ่พี่น้อง นี่จ้า ได้สามหมกเนาะ ต่อมาหมกที่สี่พี่น้อง เฮ็ดบ่ใหญ่ปานใด เพราะว่าใบตองมันก็บ่ใหญ่เนาะ บิดๆ ก่อน มีผักบั่วกับผักอีตู่เนาะพี่น้อง ใส่ในหมกก็ได้ ใบตองอยากน้อยเนาะ เอาห่อมันดีกว่า สามชั้นไปเลย หมกที่สี่บ่อยากงามปานใดเนาะ หมกสุดท้ายพี่น้อง
เอาเบิดในคือ
คืออยากมันๆ เนาะ หมกสุดท้าย เลยจากหมกเนาะ สอง สี่ ได้ห้า ได้หกหมกพี่น้อง ปลาสองตัวได้หกหมก
มันก็พอได้นิด
ใบตองก็อึดกระดอกกระเดี่ยเนาะ ตัวนี้ขี้ร้ายกว่าหมู่ ตัวสุดท้ายบ่งามจ้อย
มันมีใบตอง
แล้วแล้วจ้า นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาวเข่งได้ห้าหมกเนาะ อันนี้หมกแม่สาวเข่ง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งแหน่เด้อพี่น้อง ก็สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ